มาจ้า มาแม่ๆ จ๋า พี่ๆ จ๋า มาเด้อ มื้อนี้ล่ะ ก้อยไข่มดแดงแบบบ้านๆ ค่ะ ผักกะเป็นผักอัน เพิ่นหยังก่อนเนาะ ผักมะระขี้นก เออ นั่นล่ะ มีนิดๆ หน่อยๆ จ้าแม่จ๋า สวัสดีจ้า สวัสดีแม่ๆ ทุกคนนะคะ พี่ๆ น้องๆ ด้วยนะคะ ข้าวเหนียวค่ะ เอาจ้วงนำกัน ไข่แบบธรรมชาติอีหลีค่ะ พี่น้องค่ะ หอมแฮง มันแฮง ตรงคัก ไข่นี้ล่ะสั่งมาจากเพจพี่หมูหวานนะคะ ถ้าใครอยากได้ไข่ที่ตรงปกใช่ไหม แล้วก็ตรงๆ เป็นไข่ธรรมชาติจริงๆ หวานๆ มันๆ เพจพี่หมูหวานได้นะคะ อร่อย หวาน มัน อร่อย มันได้หลายแฮง กล่องหนึ่งที่หล่าสั่งมาซื้อมาจากพี่หมูหวานอะ ครึ่งโลนะ นี่ยังไม่หมดนะคะ อร่อย บางคนนะแม่เนาะ เพิ่นเอาไปทอดใส่ไข่ ตีใส่ไข่แล้วก็ทอดกินนะ ก็แซ่บคือกันค่ะ เป็นแกงก็ได้ จกข้าวอีกก่อน พริกป่น ข้าวคั่ว ผงชูรส น้ำปลา ตัดหน่อยหนึ่งก็พอค่ะ หอม ซอยหอมแดง ต้นหอม ผักชีใส่ค่ะ ผู้ใดมักกินปลาร้าก็เหยาะใส่แทนน้ำปลาก็ได้จ้ะ ไข่มันแตกแล้ว <laughs> พุ่งจากไปนึง เสียดาย มันตกที่สาด ให้หล่าไปแหย่ล่ะ แหย่บ่ได้นี่ เวลาไปแหย่มันบ่แม่นแหย่ง่ายๆ ค่ะ สูงก็สูง ฮ้อนอีกต่างหาก ผึ้งมดแดงตอด <laughs> แต่บ่แม่นว่าสิได้ทุกอันฮังเด้ ซื้อเพิ่นกินนั่นล่ะ อันนี้ยอมรับเลยว่าเป็นไข่ธรรมชาติจริงนะ เพราะว่ามันมีความหวานค่ะ หวานมัน แซ่บ เผ็ดเนี่ย นั่นไง เอาเราไปซ่อม ได้มาแล้ว ซ่อมเสร็จแล้ว งาพาไปเอา มันหลายโพดพี่น้อง หากินมันหมดดอกจ้ะ ผู้ใดมักกะจัดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก้อยไข่มดแดง อร่อย หวานมัน แตกโปะแตกโปะในปาก ไข่ไม่ฟิวนะ ผู้ใดอยากกินกะจัดเอากันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แหละซื้อมาจากเพจพี่หมูหวานน้ำพริกน้ำย้อยนะคะ พบกันคลิปหน้านะจ๊ะ ไปแล้ว สวัสดีจ้า